ย้อนเส้นทางรักเบสตงตงก่อนเลิกรา ถูกพ่อฝ่ายชายแฉเดือด เป็นคู่รักที่ถูกจับตามมาตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักนักแสดงนักร้องหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรและเบสรักสวนีคำสิงห์ที่ล่าสุดพ่อของฝ่ายชายก็ออกมาคอนเฟิร์มเองว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วพร้อมกับแฉเดือดฝ่ายชายจนทำเอาชาวโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อย่างมากมาย แต่กว่าจะถึงวันสิ้นสุดทางรักหลายคนน่าจะทราบกันดีว่าเบสและตงตงนับว่าเป็นคู่ที่แสดงความรักออกสู่สายตาสาธารณชนให้เห็นอยู่บ่อยครั้งถึงขั้นที่ว่าตกเป็นดราม่าให้ชาวโซเชียลเอื่อมระอาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาแล้ว โดยเบสตงตงเป็นคู่รักหวานที่ได้ฉายาคลั่งรักสนั่นโซเชียลจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างของเขาทั้งสองเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการได้ร่วมแสดงละครด้วยกันเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ของช่องวัน สามสิบเอ็ด ทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักและเริ่มสนิทสนมกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาด้วยความที่เบสและตงตงเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นทำให้เบสชวนตงตงออกรายการ ยูทูป ของตัวเอง ซึ่งการออก ยูทูป ครั้งนั้นเป็นการให้ตงตงโผล่ไปเซอร์ไพรส์คุณยายของเบสที่เป็นแฟนคลับตงตงอยู่แล้ว โดยหลังจากที่ทั้งคู่ออกช่อง ยูทูป ด้วยกันก็ทำให้แฟนคลับและชาวโซเชียลเริ่มเห็นเคมีเข้ากันได้บางอย่างเกิดขึ้นหลังจากนั้นทั้งเบสและตงตงก็มักจะลงภาพคู่กันกับอีกฝ่ายในช่องโซเชียลมีเดียของตนเอง และไม่เพียงเท่านั้นยังมีการใส่ชุดคู่เสื้อคู่ไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันกินข้าวด้วยกัน เรียกได้ว่าทำกิจกรรมทุกอย่างร่วมกันเหมือนคู่รักหนุ่มสาวทั่วไป ในขณะที่ฝ่ายชายก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าชอบสาวเบส แต่ก็ยังไม่อยากระบุสถานะซึ่งฝ่ายหญิงเองก็เข้าใจพร้อมปกป้องว่าที่ฝ่ายชายพูดว่าชอบออกสื่อก็ถือว่าให้เกียรติอย่างมากแล้วนั่นเอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตงตงก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอเบสเป็นแฟนในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือว่าทั้งคู่คบกันอย่างเป็นทางการสามารถเรียกแฟนได้เต็มปาก และถึงแม้ว่าก่อนเปิดตัวคบกันเบสตงตงขยันโชว์หวานออกสื่ออยู่ตลอด จนกลายเป็นกระแสดราม่าว่าเป็นคู่รักวัยรุ่นที่ออกตัวแรงเกินไปทำเอาชาวโซเชียลบางกลุ่มค่อนข้างไม่พอใจ แต่ทั้งสองคนก็สามารถฝ่ากระแสดราม่านั้นมาได้ และยังคงรักกันหวานชื่นเหมือนเดิมแม้จะเป็นแฟนกันแล้วก็ตามทว่าในช่วงปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลับมีข่าวลือว่าเบสตงตงความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอน แต่สุดท้ายข่าวลือดังกล่าวก็ถูกปัดทิ้งไปเมื่อทั้งคู่ออกมาปฏิเสธ กระทั่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก เบสและตงตงได้ถือโอกาสออกมาสยบข่าวลือรักร้าว ด้วยการลงรูปคู่ฉลองวันวาเลนไทน์หวานฉ่ำแต่ในช่วงเดือนเมษายนกลับมีคนตาดีเห็นว่าเบสลบภาพที่ถ่ายคู่กับตงตงจนหมด ไอ จี และยังเลิกติดตามโซเชียลมีเดียของตงตงอีกด้วย นอกจากนี้ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ทางเบสก็ยังได้รีโพสต์ ไอ จี Story จากเพื่อนมาอีกที โดยมีใจความสำคัญบอกว่าเบสเป็นโสดแล้ว ทำเอาหลายคนตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนทันทีว่าเลิกกันแล้วอย่างเป็นทางการหรือไม่ และล่าสุดวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางนักมวยระดับตำนานสมรักคำสิงห์คุณพ่อของเบสก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อว่าทั้งคู่เลิกกันจริงๆโดยมีสาเหตุจากฝ่ายชายเป็นส่วนใหญ่ พร้อมแฉเดือดพฤติกรรมฝ่ายชายแบบหมดเปลือก อย่างไรตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทั้งทางฝ่ายของเบสและตงตงต่อกรณีเลิกกัน ซึ่งก็คงต้องรอดูกันต่อไปเรื่องราวของทั้งคู่จะดำเนินไปในทิศทางไหน และจะจบลงด้วยดีหรือไม่ก็ติดตามกันต่อไปได้เลยนะคะ